ทุเรียนเดือนหนึ่งกับเจ็ดวันค่ะ เดือนหนึ่งกับเจ็ดมื้อนะคะ ถึงเอวแล้ว ตอนเย็นๆจ้า ต้นหน่อยก็แตกยอดสมต้นหน่อยเนาะ นะคะ ตอนนี้ระวังนะคะ ระวังโรคเชื้อรานะคะ มากับน้ำฝนค่ะ ทุเรียนเดือนหนึ่งกับเจ็ดวันค่ะ เดือนหนึ่งกับเจ็ดมื้อนะคะ ถึงเอวแล้ว ตอนเย็นๆจ้า ต้นหน่อยก็แตกยอดสมต้นหน่อยเนาะ นะคะ ตอนนี้ระวังนะคะ ระวังโรคเชื้อรานะคะ มากับน้ำฝนค่ะ ให้อาหารปลาตอนแลงๆค่ะ วิวยังงามคือเก่า ปลาใหญ่ละค่ะ ปลาใหญ่แล้ว ปลาใหญ่แล้วจ้า ปลาใหญ่แล้ว